เพราะบางคำสอนรอให้ใจพร้อมก่อนจึงจะได้ยินถ้าวันนี้คุณได้ยินแสดงว่าใจคุณพร้อมแล้วนี่คือเสียงธรรมที่ฉันได้ยินยินดีต้อนรับสู่ทางสู่พระนิพพานโดยพระราชพมยานหลวงพ่อฤาษีริ่งดำแห่งวัดท่าซุงได้พากันนะมัสการพระศัตนตรัยแล้วต่อไปให้ตั้งกายให้ตรงทำลงจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้นให้ใจออกยาวหรือสั้นให้พยายามรู้อยู่ทั้งนี้พเพื่อการควบคุมสติสัมัชญญะ ด้วยการเจริญสมาธิจิตมีความสำคัญอยู่ก็คือหนึ่งศีลบริสุทธิ์ครรมะศีลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่จะมานั่งบริสุทธิ์แต่เฉพาะเวลาที่เจริญสมาธิต้องบริสุทธิ์ตลอดการรายการที่สองพยายามควบคุมกำลังใจให้รู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่ และกายควบคุมกำจกำลังใจก็ควรจะให้จิตทรงอยู่ในได้ของกุศสตลอดเวลาอย่างที่เราทรงศีลเราสมาทานศีลการกำหนดสติสมัญญะก็พยายามให้รู้อยู่ว่าเวลานี้สิ่งของเราบริสุทธิ์หรือว่าบกพร่องหรือว่าขาดหรือว่าเศื่อหมอง พยายามทำลายเหตุที่เพ็นงทำให้สิ้นขาดเพื่อบกพ้องและวส่วมองให้หมดไปสร้างกำลังใจให้อยู่ในอรงณ์ของีลควบคุมสินไดยปกติอย่างนี้เชี่ยวมีสมาธิในด้านศีลานุสติกรรมฐานพยายามสงัดถ้าเราจะทำจิตทรงฌานแน้่วิยามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกนี่เป็นขอสำคัญอย่างยิ่ง จงคิดไว้เสมอว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องอื่นเป็นเวลาที่จรวบรวมกําลังใจคิดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นสำหรับการจะฝึกจิตให้เป็นชาญให้จิตมีกําลังนั่นก็คือการรู้ลมเข้าลมออกเวลาให้ใจเข้าภาวานาว่าพุทธนึกเอาในใจ เวลาใจออกนึกววาโทรสงร่งอารมณ์อยู่อย่างนี้จงกว่าจิตไม่สาม,มารถจะคุมได้เมื่อผู้สร้างจริงๆก็เลิกเสียเวลาหลังทำใหม,ม่ใช้เวลาควบคุมกำลังใจให้ทรงสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้เป็นปกติประมาณวาระละส,สานนาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นพอ แต่ถ้าได้ดีกว่านี้มากใช้เวลาได้มากกว่านี้ก็เป็นการดีแต่ว่าจะจิตฟุ้งซ่านจริงๆบังคับมันอยู่ก็ตอนเลิกก็เป็นการเยืดวยืนนี่เป็นการเจริญสมถะในตอนต้นแต่ว่าคำว่าตอนต้นในที่นี้ก็มีผลถึงสมุมโลกไม่ใช่ของเบานี่สำหรับนักปฏิบัติใหม่หรือว่านักปฏิบัติเกา่าก็ตอ้องทำสม่ำเสมอกัน ใหม่หรือเก่าไม่ทราบในการคุมอารมณ์ลมหายใจเข้าออกมีความสำคัญแม้แต่องค์สมเด็จพระพุทวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารททรรงตัดว่าสาลีพุตธดูก่อนสาลีบุทธ <c oughs> เราเองก็เป็นผู้มากผู้ได้นาปานนสติก็หมายความว่าพราะองค์เองเป็นทูตเจ้าแล้วก็ทรงนึกถึงลมหายใจเข้าออก,กตลอดเวลา พรากายกำหนดรู้เราไม่ใจเข้าออกจิต <c oughs> ทรงฌานได้แนบสนิทและสามารถดังอับกายสังขารททุกเวทนาทางกายเสียได้นี่เป็นเรื่องสำคัญ <c oughs> สำหรับต่อไปนี้ก็จะขอพูดต่อและกรรมฐา,านคืนที่แล้วเมื่อคืนที่แล้วเรามาพูดทิ้งจังหวะไว้ถึงพ่านาคามีเพียงเล็กน้อย สำหรับพระนาคามีนี่ต้องทำกำลังสม,มาธิสูงหน่อยที่เรียกน้ว่าอธิจิตศิกขา์ด้วยความจริงถ้าเราปฏิบัติกันมาตั้งแต่ต้นผ่านพระสูนดาบันผ่านพระสกิทาคามีด้วยการขยันก้าวไปสู่พระนาคามีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่หนัก เพราะว่าเราปรับปรุงกําลังใจเข้ามาเป็นลาดับไม่ใช่อักก็ยังโตก็มาถึงครอบรัฐรพระนาคามีเลยทีเดียวตอนนี้สำหรับพระนาคามีก็มีสติบังคงเรียกว่าเมธีกิตติสิขามีสภาบาทิวิงแต่ว่าใช้ปัญญาปางกลางสำหรับด้น,นนี้ปัสนานไม่หนัก อยู่ในเกณฑ์ปลายากลางอันดับแรกกับพิจารณาขันห้าคือร่างกายในกระรูเปเรลนสาสญัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่าร่างกายของเรารวมความว่าร่างกายง่ายดีเมื่อร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ในร่างกายที่เรามีอยู่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่างนี้ก็ต้องใช้ปัญญาไปเพื่อพิจารณาไม่ใช่นึกเอาอย่างนี้เฉยๆถ้านึกอย่างนี้เฉยๆมันก็เป็นนกแก้วนกนทองคืนไปใช้ไม่ได้ไม่มีผลกลายเป็นสมบัาไป <c oughs> นี่การใช้ปัญญา,าพิจารณา็พิจารณาดูว่าร่างกายที่รบอกไม่ใช่เราไม่ใช่วกเรามันเป็นยังไงถ้ามว่วร่างกายแป็น,นิจจงมันไม่เที่ยงนั่งนึกหาความไม่เที่ยงให้พบความจริงก็ไม่น่าจะธิมบายกันเคยเป็นเด็กเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวกลายมาเป็นเก่งจน,น,นแกนี่มันไม่ไมเที่ยงถ้ามันเที่ยงมันอยู่ตามสภาพเดิม ใช้ปัญญานะเวลานี่มันน้อยไม่ใช่จะมันนั่งไล่เบียกัะไะทุกอย่างมันดูที่มันทำไมจะไม่เที่ยงผมเคยขาวเคยดำมันก็กลับขาวสายตายาวก็กลับสั้นฟันดีๆมันก็โยกกระโรงก็ปวยก็เสียวนี <c oughs> ่ไม่ดีมันก็หักร่างกายเคยกระปรีกก้กระปรา่าของใสก็สดโสม เรีเร่ยวแรงเคยดีก็สุดลมไปความจำสมัยความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวความจำดีแก่ก็เริืมเลือนนี่สนแสดงว่าสภาพร่างกายมันไม่เที่ยงนี้ถ้ามันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเราไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราคิดว่ามันจะต้องเที่ยงมันจะต้องท่งอยู่ในมากเมื่อมันเคลื่อนไปอย่างนี้เราดึงมันไม่ไ,มได้ใจมันก็เป็นทุกข์ เป็นอนุว่าร่างกายถ้าเรายึดถือมันก็เป็นปัจจัยของความเป็นทุกข์นี่เราก็มานังทุกข์ว่าไอ้ทุกข์นี่มันเกิดมาจากไหนทุกข์เกิดมาจากตัณหาคือความอยากอยากให้มันทรงอยู่ไม่อยากให้มันเคลื่อนที่ยังไม่ได้มาอยากให้มันได้ก็มาเน,นื้อร่างกายเรามีกําลังน้อยเป็นคนผอมเราอยากอ้วน อ้วนเกินไปอยากผอมตอนนี้มันไม่อ้วนสงความปรารถนาหรือมันไม่ผอมสงความปรารถนามันก็ลําบากใจทานที่ดีก็ปล่อยมันถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะสุดทมก็เชิญสุดทมมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ตามใจมันไม่เป็นเรื่องของมันมันจะตายก็เชิญ ถ้ามันตายไปคราวนี้เราไม่ต้องการมันอีกว้าเจ้านี่มันเป็นทางแห่งความทุกข์เป็นตัวนํามาแห่งความทุกข์เราไม่ควรปรารถนาเราปรารถนาอย่างเดียวคือพระนิพพานไอ้คําว่าพระนิพพานน่ควานจริงเราไม่คล่องมีอารมณ์คล่องยึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์มาตั้งแต่เริ่มต้น นี่การถึงแดอนาคามีจะย,ยึดนิพพา์เป็นอารมณ์มันก็เป็นของง่ายๆเพราะมันชินมาแล้วแล้วทำปัญญาให้เหนือขึ้นไปนิดนอกจากเจนนาวิปัสนาญาในข้อนี้นี่พูดแต่โดยย่อ,อเวลาจำกัดนี่เราก็หันมามองดูว่าพระอนาคามีเนะี่ยต้องตัดกามฉันทะได้เด็ดขาดความรู้สึกในเพศไม่มี มีเป็นผู้เมีอสุจิอันเหือดแห้งแล้วถ้าเราเป็นผู้ชายจะจับกายผู้หญิงหรือเป็นผู้หญิงจะจับกายผู้ชายมีการสมัมผัสสิ่งกันละกันจะไม่มีความรู้สึกในเติดเลยมันมีสภาพเหมือนกับเราจับวัตถุธรรมดาอนาคามีต้องเมียรมอย่างนี้มีการที่ทำให้เมีารมอย่างนี้มันยากไหม เราก็ไล่เดี่ยวไปถึงพระสกิทาคามีเราเริ่มต้นจามันแล้วเงื่อนทั้งความรู้สึกประเภทนี้เบาบางลงไปการผ่านสกิทาคามีเนี่ยนะมันเบาลงมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวกวาดให้มันเตียนลงไปเท่านั้นมี่วิธีเบาทำยังไงว,วิธีจะกวาดให้เตียนทำยังไงกวาดให้เตียนเราก็ต้องหันไปดูสมถภาวนา นี่เรื่องสมถภาวนานี่แม้แต่พระอรหันต์่างก็ยังใช้อยู่จะไปนั่งฟังผู้บรรดาทั้งหลายที่บอกว่าสมถะไม่มีความหมายต้องวิปัสสนาไม่ได้นี่เป็นอันว่าไม่รู้อะไรคือสมถะไม่รู้ว่าอะไรคือวิปัสสนาสมถะคือตัวสมาธินักปฏิบัติจริงๆทั้งศีลต้องบริสุทธิ์อยู่เสมอสมาธิต้องทรงตัววิปัสสนาญาณต้องแจ่มใส สามรายการนี้เราจะแยกกันไม่ได้แต่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่มีผลมี่การจะทำลายกามราคะเราก็ต้องใช้สก,กายตทิฏฐิสก,กายะทิฏฐิเห็นว่าอัตรภาพร่างกายนี้มันเป็นแต่พยาการสามทิศสอง <c oughs> มันไม่มีสภาพเป็นแท่งทิ ที่เราเรียกกันว่ากายมันแบ่งส่วนออกเป็นหัวบ้างเป็นแขนบ้างเป็นขาบ้างเป็นตับไตไส้ปอดิบบ้างเป็นม้ามที่บ้างเป็นเลือดเป็นเนื้อสบางความจริงมันมีส่วนๆเราเป็นสามิบสองส่วนในมีมันร่างกายมันไม่เป็นแท่งทิพมันเป็นส่วนให้การเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นตอนที่เข้ามาต่อกันเข้ามานี่ พะสมศรีเขาเปเรือนร่างมันก็จีว่าไม่ใช่ของแน่นอนไม่มีการคงทนถ้าการส่วนใดส่วนหนึ่งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันสุดโทมนั่นหมายถึงว่าความทุกข์มันจะต้องเกิดก็เพราะว่าเมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งมาสสุดโทรมอาการทำลายตัวมันก็เริ่มขึ้น มายถึงว่าการป่วยไข้ามาสบายมันจะเริ่มร่างกายจะไม่ทรงสุขปกติปกติมันจะเริ่มขึ้นนี่เราไปมองดูทีว่าไอ้ก,การร่างกายที่แบ่งเอาไปสามหิบสามส่วนนี่นี้สามหรืส,รสองก็ตามถ้าเติมมัตะเกมัตะลุงคังมันสมองเข้าไปอีกทั้งแบ่งเป็นสามว่าชิ้นไหนบ้างมันสะอาด ในตอนไหนบ้างมาสะอาดไม่มีสภาพทุกอย่างมันสกรปรกไปหมดร่างกายของคนก็มีสภาพเหมือนซากศพนี่เป็นรวบก,กรรมฐานสองอย่างทั้นสมถะลวิปสินาไะซากศพที่มันตายไปแล้วน้ำเหลืองออกมาน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไหลเหม็นกลิ่นเหม็นคลุ้ง อาการสภาพการอย่างนี้มันมีมาเมื่อคนตายรือมันมีเมื่อคนยังไม่ตายใช้ปัญญาดูให้พิจารณาดีจะปรากฏว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีถ้าเราเรายัางไม่ตายหรือว่าคนอื่นยังไม่ตายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันมีอยู่อยู่ในร่างกายแต่ที่ว่ามันยังไม่หลั่งไหลไม่ปรากฏก็ยังมีวิญญาณและธาตุ เป็นดวงจิตที่เข้ามาสิงสถิตอยู่ในร่างกายเป็นตัวควบคุมเขาไว้สั่งให้บรรดาเรทศาททั้่างหลายควบคุมสิ่งสุกรกทั้งหลายเหล่านี้ไม่ให้หลังไหลออกมาตอนนี้พอตายแล้วจิตมันออกมาจากร่างหาตัวควบคุมไม่ได้เมื่อร,ร่างกายตายลงไปธาตุไฟสลายตัวร่างกายเย็น เมื่อธาตุไฟสลายแล้วธาตุลมก็สลายหมายความความจริงธาตุลมสลายก่อนธาตุลมไม่มีที่ไหนถ้าไม่มีอากาศไม่มีลมจุดไฟไม่ติดไฟดับเมื่อลมหมดไปไฟดับเหลือแต่ธาตุน้ำกับธาตุดินไอตัวน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปัสสาวะอะไรพวกนี้น้ำลายเป็นตัวธาตุน้ำที่ของที่แข็งแข็งในร่างกายเป็นธาตุดิน มันก็ละลายตามก็ละลายดินเมื่อที่แรกน้ำละลายดินไม่ได้ก็เพราะมีไฟก็ไม่เครื่องอบอุ่นให้ดินงกับน้ำมีการส่งตัวคอามรัคับประคองกันไว้ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปแนะขณะที่มีไฟก็ต้องมีลมสำหรับพัดเลี้ยงไฟให้ส่งตัวนี่พอตายไปแล้วธาตุไฟธาตุลมหายไปเดี๋ยวก็ธาตุดิ่กับธาตุน้ำที่เป็นสติูกัน น้ำก็ละลายดินเมื่อดินสลายตัวไม่สามารถที่ต้านทานอยู่ได้มีความอ่อนเปียกมากขึ้น,นที่สุดน้ำก็ซิมออกจากกายน้ำส่วนนี้ที่เราเรียกว่าน้ำเลือดทำเหลืองน้ำหนองสองเป็นเหม็นคลุ้งออกมาจากกายเฮ่ทำไมมันจึงเหม็นก็เพราะของห้ร่างกายเราทั้งหมดในร่างกายของคนอื่นทั้งหมดมันมีสภาพสกปรก ถ้าเรายังไม่ตายได้จะพิจรนารณาได้ว่าภายในของรา่างกายมีแต่ความสกปรกทั้งหมดคือว่าน้ำลายของเรานยามปกติเรากลืนกินได้อมยู่ในปากได้แต่ว่าพอพูดออกมาจากปากแม้แต่มือของเราเองก็งงไม่กลา้าที่จะไปแตะน้ำลายเพราะอะไรเพราะว่าเห็นว่าน้ำลายสปกปรกแล้วถ้าจะถามว่าน้ำลายมาจากไหน ก็มาจากภายในร่างกายเขาเองหรือน,น้ำลายที่มันมาจากภายในร่างกายเขาเองน้ำน้ำลายสะอาดหรือว,ว่าสกปรกนี่ส่วนหนึ่งที่เราลังเกียจกันมากก็คือจาระปัสสาวะถ้าหลังไหลมาจากร่างกายแล้วเราลังเกียจจะว่าจะมือเข้าไปแตะเลยหน้าก็ไม่อยากจะหันเข้าไปมองเพราะมันมีสภาพเป็นยังไง นี่เราก็ดูว่าจะรับปัสสาวะที่มันหลังไหลมาจะร่ายกายนั้นมันมาจากไหนลหละมันอยู่ในกายเราหรือว่าอยู่ในกายของคนอื่นมันออกมาจากกายเราเองให้กายเราก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกนี่กายของคนอื่นเป็นยังไงสภาพกายของเราเป็นยังไงสภาพกายเขาคนอื่นก็เป็นเช่นนั้นนี่สำหรับสกักกายกาตาลุสตินี้ งาสุภกรรมฐานนี้สำหรับพระนาคามีต้องพิจรารณาควบคู่คกันไปกับสก,กายทิฐิพิจรารณาให้จิตส่งตัวไม่ไม่ใช่แบบนั่งหลับตาเปล่งน,นะกลางวันกลางคืนตื่นอยู่หลับอยู่หลับตาอยู่ทำให้มีจิตเสมอกันเห็นสภาพตามความเป็นจริงมองเห็นคนพับ ให้เห็นทะลุเข้าไปทั้งภายในเลยจิตนึกเห็นเข้าไปภายในว่าคนทุกคนเต็มไปด้วยความสุขอกลุกและคนทุกคนเต็มไปด้วยความทุกคนทุกคน,กคนหาความสุขไม่ได้ทุกข์เพราะความหนาวความร้อนความหิวความกะหายกพราะการป่วยไข้ไม่สบายการสูดร่งของร่างกายมีความตราถนาไม่สมหวังมีความตายไปในที่สุด ทุกข์เพื่ประกอบกิจกายงานทุกอย่างนี่มันทุกข์ทั้งหมดมันเป็นตัวทุกข์นอกจากทุกข์แล้วมันก็ยังจะมีสกปรกเสียอีกและนี่เราจะพึงปรารถนาอะไรกับร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายที่หาความเที่ยงแท้แน,น่นอนไม่ได้ค่อยๆใช้ใจพิจารณาวนมาวนไปอยู่อย่างนี้ พยายามให้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ให้จิตไม่รู้ซึ้งถึงความเป็นจริงไม่ใช่นึกเล่นๆนึกจริงๆนึกถึงตัวเราทุกวันแต่เห็นตัวเราแล้วไม่เห็นคนอื่นง่ายเมื่อตัวเราเนี่ยมันสะอาดตรงไหนเนาะสิ่งที่ดิ้นตีเราติดตาติดใจกันมากก็คือผิวหนังกับพ้านิดเดียว เป็นเครื่องลอยคนเป็นทุกข์ชอบนักกผิวมันสวยเป็นงามมันสดมันสวยแต่ว่าผิวที่เห็นว่าสวยจริงๆน่นสะอาดทีส่สกรปรกเราต้องอาบน้ำบ้างหรือเปล่าต้องใช้สบู่มาชำระล้างร่างกายบ้างหรือเปล่าที่เราอาบนา้ำาราาบทำไมอาบเพื่อรู้สึกว่าร่างกายมาันสกรปรกเราจึงอาบ อาบน้ำชะละร่างกายเสร็จแล้ววันหลังต้องทำหรือไม่ดีไม่ดีถ้าดูดอนแบบนี้อาจจะว่าเขาต้องฝันสองครั้งสาครั้งก็ได้เพเอื่อมันซึมออกมามันทําให้สุขบกลึกเอื่อนี่มันอยู่ที่ไหนหงเงื่อมันมาจากร่างกายหรือมันมาจากที่อื่นก็ไม่เอื่อมันก็มาจากร่างกายนี่ใช้ปัญญาพิเจอรณาให้เห็นค่อยค่อ,อยคิด ให้คอยนึกเห็นตามความเป็นจริงเราเรียนหาความจริงกันในหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่จะมานั่งโก,กหกโมทิสตนเองไ่เห็นตัวเราและก็เห็นบุคคลอื่นดูหาความเป็นจริงให้พบจนกระจิตสลดคิดว่าร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกจริงๆืลอร,ร่างกายของคนและสัตว์มีทุกจริงๆ ร่างกายของคนสัตว์หาความเที่ยงไม่ได้จริงๆมันมีการสลายตัวเป็นอละลิ์ไม่มีใครจะบังคับบัญชาร่างกายให้มีสภาพทรงตัวไม่มีใครกล้าจะแสดงว่าเราเป็นเจ้าของร่างกายจริงจัง,จงโดยมีการบังคับให้ทรงตัวได้น้นเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปเมามันเรื่องโกโลกีวิสัยีประโยชน์อะไร ถ้าเราต้องการมีคู่ครองไอ้ตัวของเราเองคนเดียวมันทุกพออยู่แล้วไปได้คนอื่นมาเป็นคู่ครองมันก็เพิ่มทุกข์ทุกทั้งภาระที่ร่างกายเขาจะสุโสมทุกทั้งภาระที่ต้องอารมณ์เราต้องทุก,ทกต้องรับอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันสร้างความหนักใจสร้างสร้างความลำบากใจอยู่ตลอดเวลานี่เป็นอันว่าร่างกายนี่มันทุกข์ร่างกายคนอื่นก็ทุกข์ ร่างกายเราสกปรกเราต้องการขอสะอาดในเมื่อร่างกายเขาบุคคนอื่นสกปรกเราควรปรถน,นามันมาเพื่ออยู่์อะไรเป็นอันว่าค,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 ค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆพิจารณาจึงกว่าจิตจะมีอารมณ์เป็นเอกขตารม์โดยนิยมเรารู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายเขาเราสกปรกร่างกายเขาบุคคนอื่นเขาสกปรก ร่างกายของเราไม่น่ารักไม่น่าพิสมัยร่างกายเขาองคนอื่นก็ไม่น่ารักไม่น่าพิสมัยร่างกายของเราเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายขององคนอื่นก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของเราในที่สุดมันก็ตายร่างกายของบุคนอื่นในที่สุดมันก็ตายจะผูกพันมันเรื่องอะไรร่างกายทั้งสองฝ่ายทั้งเราและเขาหลงไหลฝ่ายฝันเมามันรักมันเพื่อประโยชน์อะไร เรารักมันก็ชื่อว่าเรารักทุกข์เราไม่ใช่รักสุขเราเลิกรักวันสุดีกว่าเอาติดตั้งใจเฉพาพระหน้าวางสังขารแั่ร่างกายเสียมุ่งไปพระลิพานอรบ,บรรันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านอารมณ์ขก็ว่าลาชามีเบื้องต้นเป็นข้อที่หนึ่งยังไม่จบสำหรับวันนี้เวลาหมดเสร็จแล้ว ต่อนนี้ไปเขามันดาใจพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้ตรงทำหลงจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำพรวนานและพิจรนารณาตามอติยาสายจนกว่าจะได้ยินเทีนยนบอกหมดเวลา